สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมิน zerotopup เองนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการเติมเครดิตผ่าน QR code ค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกแล้วสามารถเข้าสู่ระบบได้ตามปกติเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก ให้สมัครสมาชิกก่อนนะคะ หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มากดตรงที่หน้าเติมเครดิตค่ะ การเติมเครดิตของร้านเราจะมีอยู่ สาม แบบนะคะ ก็คือแบบพร้อมเพย์โอนผ่านธนาคาร แล้วก็ซองของขวัญค่ะ แอดมาสอนเติมแบบ QR code นะคะ ขั้นตอนแรกก็กดตรง QR code เลยค่ะ ใส่จำนวนเงินตามที่เราต้องการเติมเครดิตในเว็บนะคะ และกดยืนยันได้เลยค่ะ พอเรากดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ QR code จะเด้งขึ้นมาค่ะ และเราสามารถใช้แอปธนาคารใดก็ได้นะคะ ในการสแกนค่ะ นะคะทุกคนคอยดูนะคะ ลองสังเกตด้านล่างดูจะมีคำว่าเติมเครดิตเรียบร้อยแล้วค่ะ สิบ บาท สำหรับคนที่ต้องการเช็คประวัติการเติมเครดิตนะคะ สามารถเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์และดูประวัติการเติมเครดิตได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเติมเครดิตแบบ QR code บอกเลยว่าง่ายมากๆ อย่าลืมมาอุดหนุนเว็บ zerotopup กันนะ